เฮ้ยเด็กอยู่ในกะละมังอ่ะทุกคนน่าสงสารมาก
โอ้แล้วลอยน้ำอยู่อ่ะ
ตอนนี้ก็คือน้ำท่วมที่ภาคใต้เนาะ แบบเห็นแล้วสะเทือนใจเนาะเธอเนาะ
จริงแล้วแบบเราทั้งสองคนเป็นพ่อแม่คนแล้วอะ
อืม
แล้วคือแบบเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่คนเป็นพ่อเลยอะ
ใช่เห็นแล้วปวดใจแล้วก็เจ็บมาก
โอ้ยสงสารน้องอะ
คือทุกวินาทีมันแบบอยู่ในความเสี่ยงตลอดเลยอ่ะถ้าพูดตรงๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือแบบยังเด็กน้อยอยู่เลยแบบเพิ่ง1 เดือนเอง
ใช่แล้วเราก็มองมาที่ลูกเราโอ๊ยลูกเอ้ยแล้วมองที่เขาอ่ะเธอมันแบบ
สงสารอะ
อธิบายอะไรไม่ได้เลยแล้วคือน้ำท่วมขึ้นสูงเรื่อยๆใช่ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าเด็ก
คือลำบากกันมากๆเลยพี่ๆ หรือจะเป็นเด็กน้อยหรือเป็นหมาหรือเป็นแมวพวกเนี้ยน่าสงสารมากเลยคือท่วมแบบท่วมหนักมากเลยนะ
เด็กเด็กเล็กเด็กแรง เมื่อคืนนี้เขาก็
น่าจะเกือบชั้น2ได้นะ
ชั้นสองแล้วคือเมื่อคืนเอิญก็เห็นข่าวเอิญติดตามข่าวตลอดแล้วคือแบบเห็นแล้วสะเทือนใจแบบน้ำตาจะไหล
เออ อยู่บนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยฝนก็ตกทุกวันน่าสงสารมากเลย
ใช่ ใช่แล้วก็คลิปเนี้ยเราทำมาเพื่อเป็นกระบอกเสียงกลางเนาะเพื่อจะแบบบางคนติดต่อหน่วยงานไม่ได้ติดต่อคนที่จะช่วยเหลือไม่ได้
อืม หรือบางคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ
ก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะคะเผื่อเอิญอะได้ไป
อะไรอย่างเงี้ย
reshare ไปแชร์ให้กับพี่จิตอาสาได้เข้าถึงได้ไว
ใช่
แต่ด้วยความที่น้ำมันสูงด้วยมันเข้าถึงยากจริงๆ
ครับ
ยังไงฝากคนภาคใต้นะคะสู้ๆค่ะทางเราเป็นกำลังใจให้มากๆทุกคนต้องผ่านช่วงวินาทีนี้ไปให้ได้นะคะ
ใช่